มาดูข้อต่อไปปี 54 เห็นไหมคะเขาให้อะไรเรามาบ้างเขาให้เรามาแค่ต้นทุนขายแล้วก็ให้เรามาอะไรคะ ให้อัตรากำไรขั้นต้นเรามา ฉะนั้นเราจะทำยังไงเอ่ยลองแทนค่าสูตรค่ะลูก แทนค่าสูตร ก็คืออะไรลูก ต้นทุนขายใช่ไหมต้นทุนขายเราไม่รู้แทนค่าเป็นอะไรคะเป็น x ลบด้วย ต้นทุนขายถูกไหมคะต้นทุนขายตัวนี้ 48,000 อะไรยังไม่รู้ใส่ค่าไปก่อนตัวนี้แทนค่าสูตรแล้วเป็นอะไรคะกำไรขั้นต้นแล้วคูณด้วยอะไรคะ100หารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วยตัวนี้ถูกไหมต้นทุนขายผ่อนชำระก็คือเชื่อแทนค่า x นะ เท่ากับอะไรคะ 20% คราวนี้เรามา ถอดค่าสูตรกันเลย คราวนี้ย้าย x ก่อน กำจัดก่อนกำจัดส่วนมันก่อนเนาะก็จะได้อะไรคะลูก x ลบ 48,000 คูณ100ใช่ไหมคะลูกอันนี้ก็จะเป็นอะไร 20x ใช่ไหมเอามาทำข้างนี้คูณกันอยู่ใช่ไหมคะลูกคูณทั้งหัว คูณทั้งหน้าคูณทั้งหลังคูณให้ทั่วอย่าลำเอียงเนาะ100คูณ x ก็เป็นเท่าไหร่คะลูก 100x ลบด้วยอะไรคะตัวนี้ 48,000 คูณ100คือเท่าไหร่48ใช่ไหม0 3ตัวเพิ่มอีก2ตัวใช่ไหมลูก ก็เท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนี่เป็นเท่านี้เลย ข้างนี้ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 20x อันนี้ ขออนุญาตย้ายเห็นอะไรไหมคะ 100x 20x เนาะ teacher ตั้งแบบนี้ 100x นี่คือสูตรนะ20ตัวนี้ไม่เห็นค่าใช่ไหมคะมันคือค่าบวกย้ายมาอยู่ฝั่งนี้เป็นอะไรคะลบ 20x เท่ากับนี่ ลบใช่ไหมคะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ย้ายมาบวกค่ะลูก อันนี้ทำกันได้ยัง ทำได้แล้ว 100x ลบ 20x เหลือเท่าไหร่คะ100ลบ20ได้เท่าไหร่ 80x ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะได้ x เดียวล่ะ x เดียวเท่ากับ 48,000 บุญ1 2 3หารด้วยเท่าไหร่คะ80 0ต่อ0ทองสุขคูณแม่8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 1 2 3 4 1 2 3 4 x เดียวมีค่าเท่าไหร่คะลูก 60,000 เมื่อกี้เราแทนค่าสูตร x ตรงนี้กับ x ตรงนี้ x มีค่าเท่ากับ 60,000 ใส่เลยค่ะลูก ตรงนี้คืออะไรคะ ขายผ่อนชำระ 60,000 60,000 ลบ 48,000 ได้เท่าไหร่คะ 12,000 ใช่ไหม แทนค่าสูตรเลยลูก ได้กำไรขั้นต้นแล้ว 12,000 คูณเท่าไหร่คะ 100 หารด้วยอะไรเอ่ย 60,000 นี่ไง ได้ 20% เท่ากันไหม เท่ากัน มาข้อนี้ ข้อนี้ง่ายแล้ว ถูกไหมคะ ให้ต้นทุนขายเรามา ให้กำไรขั้นต้นเรามาเหมือนเดิม เอามาลบกัน ถูกไหมคะ 200,000 ลบไป 20,000 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 180,000 ถูกไหม ได้อัตรากำไรขั้นต้นแล้วเข้าสู่เลยลูก อัตรากำไรขั้นต้นเท่าไหร่คะ 20,000 คูณ 100 หารด้วยเท่าไหร่คะ 200,000 ได้เท่าไหร่คะ 10% เห็นไหม ได้คำตอบหมดแล้ว ไม่ยากเลย ค่อยๆทำ ที่สำคัญคือเราต้องจำสูตรให้ได้เนาะ ค่อยๆหัดทำ ค่อยๆฝึก โอเคนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย